สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการหารายได้ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ski Drift นะครับวันนี้ก็จะทำการอัปเดตการถอนเงินของแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเรามาทำการถอนเงินเลย แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของการหารายได้ด้วยเผื่อว่ามีใครที่ยังไม่ได้เล่นแอปนี้ แล้วก็มีความสนใจแล้วก็อยากรู้ว่าแอปนี้สร้างรายได้กันยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาที่เมนูข้างบนนี้เลยนะครับผมนะ ที่เป็นคะแนน 1,517,037 คะแนน เป็นคะแนนที่เราจะทำการถอนเงิน ซึ่งการถอนเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นั้น จะต้องใช้คะแนนประมาณ 690,000 คะแนนนะครับ หรือประมาณ 0.69 ดอลลาร์นะ ก็เดี๋ยวเรากด confirm นะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลการถอนเงินให้เรียบร้อยนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ทำการกดถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 1.51 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรานะครับก็แค่รอให้ระบบทำการถอนเงินให้กับเรานะครับ ตอนนี้ก็มีคะแนนเหลือเพียงแค่ 7,037 คะแนนด้วยกัน วิธีการหารายได้ก็กดคำว่า play นะครับ จากนั้นก็ดูวิดีโอให้จบ1วิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าของการสร้างรายได้คือหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็ประกอบไปด้วยในส่วนของตัวจับเวลา แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ100%อยู่ในส่วนของรายได้ที่เรากำลังหาอยู่ แล้วก็ความเร็วในการที่เราจะหารายได้อ่ะตอนนี้เราก็ได้คะแนนมาอยู่ที่ 351 คะแนน หรือเท่ากับประมาณ 0.0004 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ในส่วนของเงินที่เราถอนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 46 บาทจุด44 สตางค์ด้วยกันนะครับ ก็แสดงว่าแอปนี้ Ski Drift ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อีกนะครับผมนะสำหรับคนที่เล่นแอปนี้อยู่นะ ก็พยายามสะสมคะแนนให้ครบขั้นต่ำอยู่ที่ 0.69 ดอลลาร์ แล้วก็มาถอนเงินกันนะครับผม โอเคทุกคนนะ ตรงนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้หรือทุกคนนะ ปล่อยยาวๆไปเลยเนาะ แล้วก็พอเราโอเคแล้วเราจะหยุดเราก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เรากดกากบาทปั๊บนะ มันก็จะขึ้นว่า คุณต้องการปิดหรือเปล่า ถ้าแน่ใจคือกด continue นะครับผมนะ แล้วก็นี่คือในส่วนของรายได้ที่เราได้รับมาอยู่ที่ 0.004 ดอลลาร์ด้วยกันกดคำว่า reward ไปได้เลย อันนี้คือเป็นช่องทางแรกที่เราจะหารายได้ หรือวิธีแรกที่เราจะหารายได้จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ski Drift นะครับ ต่อมาคือการทำในส่วนของ Offer Wall นะ Offer Wall อันนี้เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Hot Offer แล้วก็ Task Offer แล้วก็ Survey Offer นะครับ Survey คืองานตอบแบบสอบถาม Task Offer งานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับเราก็ต้องทำในส่วนของเงื่อนไขที่เขาต้องการด้วยนะครับผมนะ ส่วน Survey Offer บางครั้งคือมันผ่านยากคือเราทำไปแล้วก็สุดท้ายคือมันไม่ตรงกับเป้าหมาย แสดงว่าเราทำไป แล้วก็เสียเวลาไปเปล่าๆว่ามันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับผมนะ สุดท้ายคือการทำ referral นะครับนี่ทุกคนนะก็คือเอาลิงก์นี้แล้วก็ไปแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เมื่อมีคนมาสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ผ่านลิงก์ของเรา ระบบจะทราบนะว่าเป็นลิงก์ของเรา จากนั้นถ้าเขาทำการ verify เราก็จะได้ประมาณ 0.1 ดอลลาร์ และยังสามารถที่จะรับรายได้จากค่าคลิกตรงนี้ด้วยทุกคนนะ ของผมเหลือประมาณ 0.05 ดอลลาร์อีกนะที่ผมจะมีโอกาสได้รับตรงนี้ และก็มีรายได้ตรงคำว่า give away leaderboard milestone อีกนะครับ ที่เราจะได้รับนะส่วนใครที่เป็น content creator สามารถที่จะเอาลิงก์วิดีโอของเรามาใส่ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่คือการถอนเงินหรือ withdraw นะครับ เราก็ทำการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การถอนเงินมีหลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นของ TrueMoney Wallet Payeer Binance นะครับ PayPal นี่ทุกคนตามนี้เลยทุกคนนะแล้วแต่เราที่เราจะทำการถอนเงิน เราก็เลือกช่องทางที่เราจะถอนเงินกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะวันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงิน แล้วก็อัปเดตการสร้างรายได้ของแอปพลิเคชัน Ski Drift ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีคำถามตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ